สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะ ครูจะพูดถึงเรื่องที่ใหญ่มาก แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดเลย นั่นก็คือความกลัวค่ะ ความกลัวมันเป็นสิ่งที่แบบ มันใหญ่มาก มันใหญ่ขนาดไหน มันใหญ่พอที่จะขวางคุณ ขวางคุณจากเป้าหมาย ขวางคุณจากความสำเร็จ มันใหญ่พอที่จะทำให้คุณน่ะยอมกดปุ่มทำลายตัวเองอะ แล้วครูเห็นหลายคนเลยที่แบบว่า เนื่องจากว่าครูทำคลิปเรื่องอย่ากดปุ่มทำลายตัวเองไปใช่ไหม และสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คือมีคนบอกว่ามันกลัว มันไม่กล้า มันทำไม่ได้ มันกลัวจริงๆค่ะครู คุณคะ ความกลัว ถ้าครูบอกคุณอะความกลัวพิชิตได้ เดี๋ยวคุณก็บอกครูพิชิตให้ดูหน่อย ได้ ครูทำให้ดูแล้ว เดี๋ยวเราไปดูคลิปคลิปหนึ่งก่อนนะ นะ แล้วเดี๋ยวเราคุยกัน ครูทำคลิปนี้เพื่อคุณเลยนะ เดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ่ะ มาดูคลิปก่อน ครูอยากให้คุณดูคลิปนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะ คือว่าอยากจะให้เห็นสไลเดอร์อันเนี้ย เมื่อคราวที่แล้วที่มาเอาลูกนั่งตัก แล้วลูกเนี่ยตัวกระดอนข้ามสไลเดอร์ไปอยู่อันนึง แล้วแม่เนี่ยเดินไม่ได้สองอาทิตย์ แล้วกลัวมาก แต่ในความกลัวนั้นน่ะ คือจะเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆเคยขี่ม้าแล้วตกม้า พ่อบอกว่าให้กลับไปขี่ใหม่ ไม่งั้นจะขี่ไม่ได้อีกเลยตลอดชีวิต เคยขี่มอเตอร์ไซค์และแหกโค้ง พ่อบอกว่าให้กลับไปขี่ใหม่ ไม่งั้นจะขี่ไม่ได้อีกเลยตลอดชีวิต วันนี้ค่ะ ทำได้แล้วค่ะ เมื่อกี้ลงมานี่คือสไลเดอร์ที่แบบตอนนั้นตกสไลเดอร์แล้วเดินไม่ได้สองอาทิตย์แล้วกลัว วันนี้กลับมาซ้ำใหม่ทำได้แล้วค่ะ ทันทีที่แบบลงมาได้คือกรี๊ดสองคนลูกชัยโยเรารอดแล้วเรารอดแล้วคือเราทำได้แล้ว ครั้งแรกไม่ว่าเราจะทำอะไรไม่ได้ เราต้องกลับมาทำใหม่ เพื่อจะบอกตัวเองว่าเราทำได้ค่ะ วันนี้ทำได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะ วันนี้ทำได้แล้วนะคะ คุณครูอยากให้คุณอย่างนี้ ครูรู้หลายคนบอกเอาครูครูคะความกลัวแล้วทำไมแค่สไลเดอร์จิ๊บจอยทำไมจะทำไม่ได้หนูก็ทำได้ ครูแบบว่ามันไม่เหมือนกดปุ่มส่งเรื่องสั้นประกวดหรอกเอ่อกดปุ่มส่งอะนะมันน่ากลัวกว่าเล่นสไลเดอร์อีกคุณ คุณเชื่อไหมธรรมชาติของความกลัวเป็นอย่างนี้นะ ความกลัวเหมือนกันหมด หน้าตาของมันอิทธิพลของมันมันเหมือนกันหมด ความกลัวที่ครูมีต่อสไลเดอร์อันนั้นน่ะ คุณรู้ว่ามันมากพอๆกับที่คุณจะกดปุ่มส่งประกวดนั่นแหละ ครูพูดถึงเรื่องอะไรคะ ครูเล่าให้ฟังก่อน คือตอนที่ครูไปขึ้นสไลเดอร์เนี้ยคราวแรกเลยเนี่ยนะ ครูลงมาแล้วก็ตัวเนี่ยมันกระดอน แล้วทำให้ลูกที่นั่งตักอะค่ะกระดอนข้ามไปสไลเดอร์อีกอันนึงหน้าทิ่ม แล้วครูเนี่ยขาฟาดกับขอบสไลเดอร์แล้วอักเสบเหมือนกับขาเขาเรียกขาแพลงได้ไหม คือเอ็นที่เท้ามันอักเสบมันเดินไม่ได้ต้องใช้เครื่องหัดเดินเนี่ยสองอาทิตย์คุณอาจจะไม่เคยรู้เพราะว่าอะไรเพราะว่าครูไลฟ์ปกติครูไม่ใช่คนที่แบบว่าจะบ่นกระปอดกระแปะหน้าเฟซว่าฉันขาเจ็บฉันขาเจ็บครูไม่พูดเลยใช่ปะแล้วครูก็ทำงานเหมือนปกติก็ทำไมอะก็ไลฟ์มันไม่ต้องใช้เท้านี่ถูกปะมันใช้แค่ท่อนบนก็เลยไม่มีใครรู้ว่าครูขาเจ็บนะคะแต่ครูขาเจ็บอยู่สองอาทิตย์แล้วแต่ครูไลฟ์ปกติไลฟ์สดปกติสอนปกติอืม อ่ะครูเล่าทำไมใช่ป่ะคุณรู้ป่าวว่าวันนั้นน่ะ ครูคุยกับลูกลูกครูบอกว่าเอออยากไปเที่ยวที่นี่อีกจังเลยแต่เราจะไม่ขึ้นสไลเดอร์อันนั้นแล้วนะ แล้วครูบอกลูกว่า ครูบอกลูกว่าไม่ลูกเราจะขึ้นมันอีกเราจะทำมันอีกครั้งหนึ่ง โอ้เราจะทำมันอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้เราจะปลอดภัย ครูบอกลูกอย่างนี้เลยเราต้องทำมันอีกครั้งหนึ่งเรื่องแค่นี้มันทำอะไรฉันไม่ได้กะอีแค่สไลเดอร์มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกอ่ะทำคุณเห็นปะคุณเห็นปะว่าครูทำอะไร คุณคุณเห็นไหมว่าครูทำอะไร ครูกำหนดว่าครูทำได้หนึ่งวิธีที่หนึ่งเลยต้องตั้งเป้าว่าเราทำได้สองหาหลักฐานนี่หลักฐานที่ว่าเราทำได้นี่ไงคนอื่นเขาก็ขึ้นกันเขาก็ทำได้เห็นไหมล่ะ อันนั้นชาวบ้านเขาขึ้นกันเขาไม่เห็นเป็นไรเลยใช่มีคนบอกครูว่ามีคนตกสไลเดอร์แบบครูแล้วก็เจ็บมาเยอะแต่ก็ยังไงอะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เปล่าล่ะก็เปล่าใช่ไหมล่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีคนเจ็บแค่ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองก็แสดงว่าเราเขาไม่เจ็บได้เราก็ไม่เจ็บได้ดีเปล่าวะใช่ป่าวะถูกแล้วถูกไหมล่ะเนี่ยหาหลักฐานเข้ามาดีนี่ไงนั่งดูเนี่ยเด็กคนนั้นเขาก็ลงมาปลอดภัยผู้ใหญ่คนนั้นเขาก็ลงมาปลอดภัยเพราะฉะนั้นเราปลอดภัยได้อยู่แล้วนี่คือขั้นที่สอง หนึ่งตั้งเป้าบอกตัวเองว่าทำได้สอง สองคือหาหลักฐานสามคือศึกษาคุณอย่าบ้าบอตะบี้ตะบันทำนะคุณส่งเรื่องสั้นรอบแรกคุณไม่ประเอ่ออะไรนะคุณส่งเรื่องสั้นประกวดรอบแรกคุณไม่ผ่านรอบสองมาคุณเขียนเหมือนเดิมตะบี้ตะบันมันจะสำเร็จได้ยังไงมันไม่สำเร็จหรอกคุณศึกษาก่อนคุณปรับตัวคือคุณต้องฝึกปือตัวเองคุณต้องทำตัวเองให้คู่ควรกับความสำเร็จก่อนนะเหมือนกันเลยครูทำเลยครูไปศึกษาทำไมครูถึงได้ตัวกระดอนออกมาจากสไลเดอร์ถึงแล้วครูรู้ในภายหลังว่าเป็นเพราะว่าครูนอนพอครูนอนลงไปเนี่ยแล้วแล้วสไลเดอร์มันเป็นแบบหยึงๆเงี้ยนึกออกปะ พอหลังอะมันกระแทกมันก็เลยกระดอนขึ้นมาเพราะฉะนั้นรอบถัดไปครูเอาใหม่ครูนั่งครูตั้งใจไว้แล้วครูซ้อมนั่งมาแล้วว่าครูจะนั่งครูจะไม่นอนเนี่ยคืออะไรคือศึกษาพัฒนาตัวเองเป็น step ที่สาม step ที่เท่าไหร่ละสามนะหนึ่งตั้งเป้าสองบอกตัวเองเอ่อตั้งเป้าคือบอกตัวเองว่าทำได้สามคือสองคือหาหลักฐานสามคือ ทำตัวเองให้มันคู่ควรกับความสำเร็จนั้นน่ะการขึ้นลงสไลเดอร์ปลอดภัยเป็นความสำเร็จของครู ครูทำตัวเองให้คู่ควรกับความสำเร็จคือครูไปศึกษาไปพัฒนาตัวเองมา แล้วทำซะ ข้อสี่ขาดไม่ได้เลยคือการลงมือทำ ทำซะไม่ว่าคุณจะกลัวอะไร แค่ไหนคุณเชื่อป่ะความกลัวเท่ากันหมด คุณกลัวกดปุ่มส่งประกวดเรื่องสั้น มันคือความกลัวที่เท่ากับที่ครูกลัวลงสไลเดอร์นั่นแหละ มันกลัวเท่ากัน มันกลัวเหมือนกัน มันกลัวแบบเดียวกัน ถ้าคุณข้ามมันไปได้เรื่องหนึ่ง คุณข้ามมันไปได้ทุกเรื่องแหละนะ ความกลัวมันหน้าตาเหมือนกันหมดแหละ ครูไปยืนที่สไลเดอร์พร้อมกับลูกค่ะ ครูมีความกลัว ครูกลัวว่าถ้าถ้าเจ็บอีกสองอาทิตย์นี่ คือมันไม่มีใครอยากเจ็บอะถูกปะ แต่ในทันใดนั้นครูก็บอก แล้วก็ทำไมว่า ครูกลัวที่หนึ่งคือครูกลัวตัวเองเจ็บ ครูกลัวที่สองคือครูกลัวลูกเจ็บค่ะ ครูกลัวว่าลูกหน้าคว่ำไปอีกรอบนึงแล้วเจ็บหนัก ใช่มันเป็นความกลัว แต่คุณรู้ว่านี่คือความจริงของความกลัวนะ ความจริงของความกลัวก็คือว่า เวลาที่เราเจออะไรเป็นประสบการณ์ร้ายๆอะค่ะ เราจะเก็บไว้ในสมองของเราค่ะ เพื่ออะไร เพื่อที่พอมันเกิดเหตุการณ์นั้นอีกเราจะได้หลีกเลี่ยงมัน นี่มันเป็นกลไกเอา เอ่อ รอด ที่ทำให้ตัวเองรอดปลอดภัย เป็นกลไกพื้นฐานของตัวเราอะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราคิดลบไง เราเจอเสือเรารู้มันอันตรายรอบที่สองเราเจอเราวิ่งหนีแล้ว เราเจอบุ้งเราเคยโดนมัน มันคันมันเป็นพิษ เราเจออีกรอบเราไม่จับแล้วนี่คือประโยชน์ของความกลัว แต่มันไม่ได้เอามาให้เราคิดลบอยู่ตลอดเวลา นึกออกปะ คุณเคยส่งเรื่องสั้นประกวดคุณไม่ผ่าน คุณจะส่งรอบสองคุณกลัว คุณไม่ คุณกลัวคุณไม่ส่งอ่ะ คุณไอ้นี่เรียกคิดลบแล้ว ใช่คุณมีประสบการณ์ไม่ดี แล้วคุณเอาประสบการณ์ไม่ดีมาใส่หัวคุณ นั่นคือความกลัว และมันไม่ใช่ความกลัวที่ถูกต้อง มันไม่ใช่ความกลัวที่ทำให้คุณ เอ่อ พ้นจากพยันตรายนะ คุณ คุณกลัวแบบเนี้ย เขาเรียกกลัวแบบคิดลบอะ ทำเลย ครูก็ห้องเพิ่มพลังชีวิตคิดบวกเคยบอกครูว่า กลัวอะไรให้ทำก่อน แต่ครูก็มีเคล็ดลับนะ กลัวอะไรให้ทำก่อน แต่ต้องปลอดภัย ไม่ใช่ไปทำอะไรบ้าบอไม่ปลอดภัยประเภทแบบว่าอะไรล่ะ วิ่งถือดาบไล่ฟันชาวบ้านนะนะ นะ อย่างเงี้ยไม่โอเค หรือว่าไปแว้นอะไรทำให้อะดรีนาลีนมันหลั่งนี่หรอไม่โอเคนะสำหรับครูครูมีหลักอย่างนี้ เรามนุษย์เราทำอะไรก็ได้แต่หนึ่งต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน สองคือไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน สามคือไม่ทำให้สังคมคนหมู่มากเดือดร้อน สามอย่างเนี้ยถ้าผ่านคือผ่านคุณทำโลดเลย คุณไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วนะคะ สไลเดอร์คุณครูคิดแล้วปลอดภัยเก้าอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะเก้าสิบเก้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ปลอดภัยไม่ปลอดภัยเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ตัวเลขของครูครูคิดเอาเองนะคือถ้ามันมีคนไม่ปลอดภัยเยอะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องมีการฟ้องร้องกันมาละครูว่าคนปลอดภัยเยอะกว่าแล้วครูนั่งดูอ่ะครูนั่งนับอ่ะดูอ่ะยี่สิบคนสามสิบคนไม่เห็นมีใครตกสไลเดอร์เลยมีครูอยู่คนเดียวเนี่ยที่ที่บาดเจ็บเนี่ยอะทั้งวันอีวันนั้นทั้งวันอะมีครูเป็นอยู่คนเดียวถึงแม้วันอื่นจะมีก็ตามแต่ในวันนั้นมีครูเป็นอยู่คนเดียวคุณเข้าใจยังแสดงว่ามันปลอดภัยแค่ครูทำไม่ถูกวิธีการเหมือนกันเลยครูเล่าต่อวินาทีที่ครูขึ้นไปยืนตรงสไลเดอร์นะคะครูนึกถึงครั้งที่ครูเจ็บครูไม่อยากเจ็บครูกลัวใช่แต่ครูบอกตัวเองว่าอะไรขอใช้คำนี้นะนี่พูดกับตัวเองพูดกับตัวเองไม่เรียกตัวเองดิฉันครูพูดกับตัวเองว่ากูทำได้กูทำได้กูทำได้กูปลอดภัยกลัวอะไรให้ทำก่อนนะกูปลอดภัยเอาลูกนั่งตักคุณรู้เปล่าลูกครูกล้าหาญมากเลยเด็กอะเด็กมันเป็นอะไรที่มันกล้ามากเลยนะคุณจริงๆเพราะอะไรตอนที่ไปตรงนั้นอะครูพาลูกไปเล่นสไลเดอร์อันอื่นนะแล้วลูกครูเป็นคนชี้เองว่าจะขึ้นอันนั้นอันที่เราตกกันวันนั้นอะวันเนี้ยเราจะไปขึ้นบอกแม่เราไปขึ้นอันนั้นกันแม่ถามอันนั้นใช่ไหมครูถามอันนั้นใช่ไหมอันที่เราตกคราวที่แล้วใช่ไหมลูกใช่ดีมากลูกกล้าหาญมากไปเราไปกันครูเอาลูกนั่งตักแล้วลงมาแต่ครูศึกษามาแล้วครูไม่นอนแล้วรอบนี้ครูแก้ไขแล้วครูนั่งนั่งแล้วพอจจังหวะที่มันกระดอนมันก็จะแค่จะกระดอนขึ้นเหนือจากตัวสไลเดอร์แค่ประมาณฟุตหนึ่งแต่ถ้านอนเนี่ยมันจะกระเด็นไปไกลนึกออกไหมครูนั่งกระดอนประมาณฟุตหนึ่งโอเคอะรับได้กรี๊ดนะเห็นกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวแล้วลงมาทันทีที่ครูลงมาคุณรู้ป่าวว่าครูตะโกนบอกลูกว่าอะไรคือลูกครูเป็นเด็กสองภาษาครูพูดภาษาอังกฤษกับลูกมาตั้งแต่เก้าเดือนเพื่อที่จะให้เขาอะแบบพูดภาษาอังกฤษได้ควบคู่ไปกับภาษาไทยทันทีที่ลงถึงพื้นครูกรี๊ดเลย we survive we are survive ตะโกนบอกลูกดีใจหัวเราะกระโดดกอดกัน we are survive we survive เรารอดแล้วเรารอดแล้วลูกเราทำได้ we made it ตะโกนเนี่ยแล้วทุกคนหันมองครูหมดเลยแต่ครูไม่สนเพราะอะไรเพราะมันคือความสำเร็จของครูไงความสำเร็จหน้าตาเหมือนกันหมดเราสำเร็จไม่คือความสำเร็จของคุณคุณอย่าไปดูถูกมันนะว่ามันเล็กมันจะเล็กจะใหญ่อะมันก็คือความสำเร็จในเมื่อมันความเป็นความสำเร็จของครูครูกรี๊ดเลยครูดีใจเลยดีใจให้เต็มที่ได้บาทหนึ่งให้เหมือนได้ร้อยล้านอะเออวันนี้เราพิชิตความกลัวได้แล้วทำไมเราจะไม่ดีใจล่ะครูกรี๊ดเลย แล้วพอลงมา แล้วพอกรี๊ดเสร็จ ครูจับลูกมานั่งอ่ะ แล้วครูเพิ่งคิดได้ในตอนนั้นว่า ครูคิดถึงลูกศิษย์ครู ครูคิดถึงคนที่ยังกลัวอยู่ ครูคิดถึงลูกศิษย์ที่บอกครูว่ารอบนั้นประกวดแล้วไม่ผ่าน แล้วไม่กล้าที่จะประกวดรอบที่สอง มันกลัวอยู่ในอกค่ะครู ใจมันสั่นค่ะครู เนี่ย ครูนึกถึงเขาคนเนี้ย แล้วครูถึงคิดว่าถ้ามีคนนึงเป็นคนนึง คนอื่นก็เป็นนะวะ เอ้า ถ้าในเมื่อคนนึงมันกลัวค่ะครู มันไม่กล้ากดปุ่มส่ง มันจะไปกดปุ่มทำลายตัวเองเนี่ยนะ นะ คุณ มันต้องมีคนอื่นเป็น ครูเลยหยิบกล้องขึ้นมาวันนี้ครูจะถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานว่าครูพิชิตความกลัวได้แล้ว ครูไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะ ถ้าครูทำเพื่อตัวเอง คือครูทำเพื่อตัวเองจบไปแล้ว เนกอะปะ วินาทีที่ครูเอ่อลงมาจากสไลเดอร์ได้สำเร็จอะ ครูทำเพื่อตัวเอง ครูทำเพื่อลูกจบไปแล้ว แล้วครูไม่ได้ถ่ายคลิปตอนลงจากสไลเดอร์ เพราะอะไร เพราะครูเพราะวินาทีนั้นนะครูคิดว่าครูทำเพื่อตัวเองไง ครูทำเพื่อพิชิตมันให้สำเร็จไง แต่พอครูสำเร็จแล้วอะ ครูถึงได้คิดว่า มันมีคนที่จะได้บทเรียนจากเรื่องนี้อีก มันมีคนที่คอยความช่วยเหลือจากเรื่องนี้อีก ครูถึงได้หยิบกล้องมาอัดไง ไม่ต้องกลัว ครูครั้งอะคราวหน้าครูจะถ่ายตอนลงเลยก็ได้ เพราะอะไรวะ ครูปลอดภัยมาแล้วรอบนึง ครูจะปลอดภัยอีกครั้งกี่ครั้งก็ได้ ครูพิชิตความกลัวมาแล้วรอบนึง ครูจะพิชิตความกลัวอีกกี่ครั้งก็ได้ เหมือนคุณน่ะ เหมือนคุณเลย คุณกลัวไม่กล้ากดปุ่มส่ง แต่ถ้าคุณชนะความกลัวครั้งนี้ คุณจะชนะอีกกี่ครั้งก็ได้ นี่โคตรจริง นี่โคตรสัจธรรมเลยนะคุณ นี่โคตรสัจธรรม นี่คือธรรมชาติของความกลัว คุณรู้ป่ะ ที่เหตุที่เราคิดลบ เหตุที่เรากลัว เพราะสมองเราอะมันมีหน้าที่จดจำเรื่องเหตุการณ์ลบๆ เพื่อที่คราวหลังเราจะไม่ได้ไม่ทำอีก แต่สมองมนุษย์มันไม่เหมือนสมองสัตว์ปกติไง สัตว์ปกติอะส่วนเหตุผลนะมันก็น้อยถูกปะล่ะ อีนี่เหตุผลเยอะตรรกะเยอะไง มนุษย์เป็นสัตว์สัตว์ สิ่งมีชีวิตที่ตรรกะเยอะ พอตรรกะเยอะแล้วทำไงล่ะ ฟุ้งเลยคราวนี้ อุ้ยเดี๋ยวนั่น อุ้ยเดี๋ยวนี่ ถ้าคุณตั้งจิตอะว่าคุณทำไม่ได้อะ คุณก็จะหาหลักฐานมาสนับสนุนว่ามันไม่ได้ ถ้าครูบอกว่าไม่เอาเดี๋ยวตกอีกอะครูหาหลักฐานสนับสนุนทันที อุ้ยตอนนั้นนะตกจำได้ไหมว่าเจ็บ เจ็บมากเลยต้องไปหาหมอนะเนี่ยดีนะมีบัตรประกันแล้วบัตรประกันหมดอายุแล้ว แล้วทำไงจ่ายตังเองตายแน่เลย แล้วยิ่งกว่านั้นนะโอ้โหเดินไม่ได้ต้องกระเพกจำได้ไหมว่ามันเจ็บแค่ไหนมันเจ็บเหลือเกิน มันเจ็บจนเดินไม่ได้นอนร้องไห้กินยาแก้ปวดก็ไม่หาย นี่คือหลักฐานด้านลบ ถ้าเราตั้งจิตว่าเราทำไม่ได้เราก็จะหาหลักฐานด้านลบมาสนับสนุนความเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราตั้งจิตว่าเราทำได้เราก็จะหาหลักฐานมาสนับสนุนว่าเราทำได้ ง่ายแค่นั้นเองคุณ เรื่องมันง่ายแค่นั้นเองคุณ คุณเห็นยังครูทำสิ่งแรกครูตั้งเป้าว่าครูทำได้ ครูบอกตัวเองบอกเลย เรากูทำได้ กูทำได้ แล้วสมองมันก็หาหลักฐานแล้วเขานี่ไงคนนั้นก็ทำได้ คนนี้ก็ทำได้ เนี่ย เอ่อ อะไรนะ เด็กเนี่ยดูซิคนเนี้ยเขาอายุมากกว่าเราอีกเขาหน้าตา ครูอาจจะอ่อนกว่าวัยก็ได้นะ <laughs> เขาหน้าตาท่าทางดูเขาอายุเยอะกว่าเราอีก หรือเขาก็เป็นผู้ใหญ่แต่เขาก็ยังลงได้ เขาก็ยังปลอดภัย เนี่ยดูเด็กซิห้าขวบหกขวบก็ยังปลอดภัย ทำไมฉันจะไม่ปลอดภัย ใช่ปะ ฉันปลอดภัย กูปลอดภัย กูทำได้ มันก็แค่ความกลัวที่มาขวางหน้าเรา เราเคยชนะมันมาแล้วตั้งกี่ครั้ง เราจะชนะมันอีกกี่ครั้งก็ได้ ครูบอกแล้วครูเคยตกม้า เรื่องของเรื่องเป็นม้าแข่งนะคะ เป็นม้าจั๊ม ขี่ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง ตอนนั้นผอมเพรียวสวยพริ้ง ไปดูรูปใน อินสตาแกรม ได้สวยจริงไม่หลอก น้ำหนักน้อยกว่านี้น่าจะสัก ยี่สิบ กิโลได้ <laughs> นั่นแหละ น้ำหนักน้อยกว่านี้ ยี่สิบ กิโลไม่งั้นขี่ม้าไม่ได้ ขี่ม้าเนี่ย กระโดดโดดข้ามเครื่องขีดขวางเนี่ย ไม่ควรเกิน หกสิบสอง กิโล ตอนนั้นผอมเพรียว ตอนนี้ เจ็ดสิบ ทะลุและ <laughs> ทะลุ เจ็ดสิบ แล้วค่ะ ทีนี้ อะไรนะ ถึงไหนละ คุณเห็นยัง ครูเคยตกม้าแล้วครูกลัวมาก แต่พ่อครูเป็นคนบอกว่าให้กลับขึ้นไปขี่ใหม่ ไม่งั้นจะขี่ไม่ได้อีกเลย คือตกม้าแล้วสะโพกมันเหมือนกับเอ็นมันมีปัญหา นึกออกไหมว่าข้อต่อสะโพกเลยนะ มันเจ็บจนน้ำตาไหลอะ ไปหาหมออะ เดินไม่ได้อะ คือเดิน หนึ่งเก้าสองเก้า เจ็บนั่ง ร้องไห้ ทันใดนั้นบอกตัวเองว่ากูทำได้ กระเพกไปหาหมอเนี่ย หมอยังถามเลยว่ามาได้ยังไงอะ เออ มันเจ็บจนน้ำตาไหลเลย มันเจ็บมาก ไม่เป็นไร เจ็บน้อยกว่าคลอดลูก ถ้าคลอดลูกได้อะไรก็ไม่เจ็บแล้วล่ะ <laughs> แต่ตอนนั้นเจ็บมาก เพราะตอนนั้นยังไม่รู้จักความเจ็บที่แท้ทรู ยังไม่เคยคลอดลูก เออ เจ็บที่สะโพกอะ เจ็บจนน้ำตาไหลเลย เดินไม่ได้ แล้วกลัวไม่กล้าขี่ม้า อีก กลัวตก แต่คุณพ่อบอกว่าให้ขี่อีกรอบ เอาในเมื่อฉันต้องขี่รอบฉันทำไง ฉันต้องศึกษาแล้วล่ะ เมื่อคราวที่แล้วฉันทำอะไรผิด ทำไมฉันถึงได้ตกม้า คือม้ามันตกใจแล้วมันสะบัดตก นึกออกปะ ม้ามันตกใจ มัน มันตกใจ เหมือนคนตกใจอะ เราจะแบบสะดุ้งอะ แต่การสะดุ้งของม้าแรงมันเยอะไง ปุ๊บ ตกลงมา แล้วทับรั้ว ทับไอ้เครื่องรั้ว ไม่ใช่ อะไรอะ ไม่ใช่รั้วคอกม้านะ ถ้ารั้วรั้วคอกม้าน่าจะเจ็บหนัก อีเครื่องกีดขวางอะเครื่องกีดขวางดีหน่อยมันมันถล่มเองได้ไงนึกออกปะพอเราโดนมันมันก็ถล่มมันก็จะไม่มันก็จะไม่หนักมาก ถ้าเป็นรั้วแบบถาวรอันนั้น อันนั้นอาจจะกระดูกหักได้นะคะ ม้ามันตกใจมันสะบัดอย่างเงี้ย ทำไงวะ ก็เลยไปเรียนรู้ว่า อ๋อ ถ้าม้าตกใจเนี่ยเราต้องตึงบังเหียนไว้เลย ม้ามันจะสะบัดไม่ออกนึกออกปะพอมันจะสะบัดเราตึงบังเหียนไว้อะเหมือนม้ามันได้รับความมั่นใจอะไรสักอย่างมั้ง เออ มันเหมือนมันได้สติมันก็จะไม่สะบัด ทีนี้ ศึกษาเห็นไหมกระบวนการเหมือนเดิมเลยศึกษาแล้วทำไงลงมือทำไม่ลงมือทำไม่สำเร็จนะ ต้องลงมือทำสำคัญที่สุด เห็นป่าวว่ากระบวนการเหมือนเดิมเลยหนึ่งบอกตัวเองว่าทำได้สองไปไปศึกษาซะไปหาหลักฐานซะทำยังไงให้ปลอดภัยใช่ไหม สามเอ่ออะไรนะคุณลืมแล้วหนึ่งตั้งเป้าบอกตัวเองว่าทำได้สองหาหลักฐานสนับสนุนตัวเองชาวบ้านเขาก็ทำได้นั่นไงคนนั้นก็ทำได้คนนี้ก็ทำได้ สามศึกษาพัฒนาตัวเองทำตัวเองให้คู่ควรกับความสำเร็จและสี่ลงมือทำคุณเอาไปใช้ได้เลยตลอดชีวิตของคุณคุณเขียนเรื่องสั้นส่งประกวดรอบแรกคุณไม่ผ่านคุณจะกดปุ่มทำลายตัวเองเดี๋ยวอย่าพึ่ง ไปกดปุ่มส่งไม่ได้ค่ะครูมันกลัวในอกมันสั่นเทิมอยู่เท้าเท้าเออ ครูบอกอยู่นี่ไง ครูบอกคุณอยู่นี่เนี่ยรอบแรกคุณไม่ผ่านรอบสองคุณดูหาหลักคุณบอกตัวเองว่าคุณผ่านแน่คุณหาหลักฐานว่าชาวบ้านเขาก็ผ่านกันคุณไปปรับ อะไรนะปรับปรับตัวเองเหรอทำตัวเองให้คู่ควรกับความสำเร็จไปศึกษาไปฝึกปื้อฝีมือในคลิปในในเพจหนังสือเสียงถูกลิขสิทธิ์ Audio Book by ครูวันของครูนะคะมีสอนคลิปฟรีเป็นร้อยคลิปไปดูหรือ อยากได้แบบรวดเร็วมีคนดูแลมีคนสอนมีคนจับมือทำ มาเรียนคอร์ส อะไร เอส เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เออเอ่อเรื่องสั้นคอร์สเรียนเขียนเรื่องสั้นมือรางวัลปั้นได้เออครูเนี่ยจะจับมือสอนเลยคือจะสอนตั้งแต่ต้นจนจบตั้งแต่วิธีในการเขียนแล้วก็ สร้างธีมสร้างพล็อตเขียนนี่โฆษณาเหรอคะใช่มันมันบังเอิญไงบังเอิญมันไปตามน้ำแล้วกันมันไหลแล้วไหลแล้วไหลเลยเนี่ยนะขอบ้างเถอะ YouTube ยังมีโฆษณาคุณยังไม่ว่าอะไรเลย ไม่ใช่ไม่ว่าอะไรหรอกค่ะครูกดยิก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 จะให้มันจะให้มันไปเร็วๆเนี่ยนะคะโฆษณาอยู่เนี่ยอ่ะไม่เป็นไรครูโฆษณานิดเดียวนะคะ เอส เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คอร์ส มืออะไรนะเรียนเขียนเรื่องสั้นมือรางวัลปั้นได้ถ้าอยากจะมีอะไรอยากจะเป็นมือรางวัลแบบมีมือรางวัลเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยนะมาเรียนคอร์สนี้หรือว่าถ้าหากว่าโอเคแล้วคุณอยากเรียนเองนะคุณอยากเรียนคุณมาเรียนหน้าเพจได้เลยมีสอนฟรีเยอะแยะหลายคลิปลองเอาไปปรับใช้ดูนะจ๊ะอย่าเพิ่งกดปุ่มทำลายตัวเองครูขอร้องทีเถอะไอ้ปุ่มทำลายตัวเองโยนทิ้งได้แล้วคุณกลัวอะไรให้ทำก่อนคุณกลัวอะไรให้ทำเลยครูก็บอกไว้ ซี อาร์ ครูก็ห้องเพิ่มพลังชีวิตคิดบวก แล้วก็ทำไมว่า ไม่ใช่ตะบี้ตะบันทำนะ นี่ นี่ครูพูดหลายรอบแล้วนะ ไม่ใช่ตะบี้ตะบันทำนะ ช่วยด้วยนะ บอกตัวเองว่าทำได้ บอกตัวเองว่าทำได้ หาหลักฐานสนับสนุน แล้วพัฒนาตัวเองให้คู่ควรกับความสำเร็จแล้วลงมือทำ มันก็แค่เนี้ย มันความสำเร็จทุกครั้งมันหน้าตาเป็นแบบนี้ วิธีพิชิตความกลัวทุกครั้งมันเป็นแบบนี้ ไปทำซะแล้วไปสำเร็จซะนะ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สำเร็จลุล่วงดังใจหมาย มีชื่อเสียงโด่งดัง มีเงินทองไหลมาเทมาเป็นมือรางวัล ได้ดั่งใจได้ดั่งฝันทุกคนนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย